ทัพเรือทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องหมายซีลแด่พันเอกหญิงเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี พลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานการประชุมหัวหน้าหน่วยขึ้นตรงกองทัพเรือนะ กองบังคับการชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่สามหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธินเขาล้านอำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราดร่วมด้วยผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพเรือหัวหน้าหน่วยขึ้นตรงกองทัพเรือ ผ่านระบบการประชุมทางไกลผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกล Video Teleconference วี ที ซี พลเรือเอกเชษฐาใจเปี่ยมโฆษกกองทัพเรือเปิดเผยว่ากองทัพเรือ ได้ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องหมายความสามารถพิเศษนักทำลายใต้น้ำจู่โจม ซีล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาในโอกาสที่กองทัพเรือได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงเป็นอาจารย์พิเศษทรงบรรยายหลักสูตรการดำน้ำเพื่อการอนุรักษ์ปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทย แก่นักเรียนนายเรือชั้นปีที่สี่อีกทั้งทรงนำนักเรียนนายเรือชั้นปีที่สี่ฝึกการดำน้ำเพื่อการอนุรักษ์ปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทย ในภาคปฏิบัติเพื่อให้นักเรียนนายเรือซึ่งจะเติบโตเป็นนายทหารสัญญาบัตรของกองทัพเรือในอนาคต มีความตระหนักรู้ในคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลและเป็นกำลังหลักในการปลูกฝังให้เยาวชนนักเรียน นักศึกษาตลอดจนพี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยและต่างชาติเห็นความสำคัญและมีส่วนร่วม ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงมีพระดำริให้จัดโครงการอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทยในพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาโดยทรงมีความห่วงใยปัญหาเรื่องความเสื่อมโทรม ของทรัพยากรธรรมชาติใต้ทะเลการทำร้ายสัตว์ทะเลด้วยน้ำมือมนุษย์โดยตั้งใจหรือรู้เท่าไม่ถึงการ